สวัสดีครับพบกับสุรการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลพบแมนยูโรเบน อมริมนะครับชี้ผีคืนฟอร์มแน่หากสู้เหมือนเกมแดงเดือดประทับใจลูกทีมโรเบน อมริมนะครับกุนซือแมนยูระบุนักเตะแสดงเห็นถึงความเป็นนักสู้ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ปีศาจแดงบุกมาต่อกรกับลิเวอร์พูลได้อย่างสูสีก่อนคว้าผลเสมอ 2-2 ในเกมที่แอนฟิลด์เมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมแมนยูนะครับหากปากกาเซียนบุกมาแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลได้แม้ 3 เกมหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกพวกเขาจะแพ้รวดโดยยิงประตูไม่ได้ซึ่งนายใหญ่ชาวโปรตุเกสยืนยันว่านักเตะปีศาจแดงวิ่งสู้ฟัดได้อย่างน่าประทับใจทุกคนจนเกือบหักปีกหงแดงคารังด้วยซ้ำหากแฮร์รี่ไกวไม่ยิงพลาดในช่วงท้ายเกม มันควรเป็นประเด็นใหญ่สำหรับนักเตะของเราซึ่งทุกคนคิดว่าคุณมีความสามารถแต่ไม่มีศักยภาพเราต้องสู้และสมควรเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้อมริมเอ่ยกับ BBC Sport ผมคิดว่ามันชัดเจนมากเมื่อเราใส่ใจเมื่อเราสู้ทุกจังหวะเมื่อเราย่ำแย่แล้วเราอ่อนล้าตอนที่เกมจบลงเราคือทีมที่ดี หากเราไม่ทำแบบนี้ทุกครั้งเราก็จะแพ้เกมมันชัดเจนสำหรับทุกคน เรา control จังหวะเกมได้ดีทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสเราควบคุมสถานการณ์ได้ และมันก็ก่อให้เกิดความแตกต่างคุณสามารถเห็นได้ในเกมนี้เราไม่ได้ทุลักทุเลตลอดเวลาเพราะเรา control เกมและ control บอลได้บางครั้งเราได้บอลบางครั้งเราทำฟาวล์แต่มันเป็นเกมที่ดีพวกเขามีนักเตะคุณภาพและคุณควรทำให้ได้อย่างนี้ทุกนัดดาโลมีความเร็วบูโน่มีความฉลาดดังนั้นเราสามารถใช้สิ่งนี้จากพวกเขาได้ ต่อการสอยตะข่ายพลาดของแฮร์รี่ แม็กไกวร์ซึ่งทำให้ปีศาจแดงพลาดกำชัยชนะ 3-2 ในช่วงท้ายเกมอมริมเอ่ยว่าสำหรับผมการทิ้งโอกาสหรือการเล่นได้แย่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำหรับผมประเด็นสำคัญคือแฮร์รี่ทุ่มเททุกอย่างในสนามมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสุดท้ายแล้วครับกุนซือปีศาจแดงยังเอ่ยถึงฟอร์มการเล่นของลูกทีมว่ามันชัดเจนมากทุกคนคิดตรงกันและเราต้องเริ่มต้นความสม่ำเสมอต้นเสมอปลายได้แล้วทั้งในแนวทางการเล่นและรายการที่เราต้องลงสนามดังนั้นมันต้องเริ่มต้นได้แล้วในวันนี้ วิเคราะห์ 5 นัดต่อไปของลิเวอร์พูลนะครับเทียบกับอาร์เซนอลใครหนักกว่ากัน ลิเวอร์พูลนะครับพลาดคว้า3แต้มสำคัญในเกมหนึ่งเดือดหลังทำไม่เพียงแค่เสมอกับแมนยู 2-2 ทำให้ยังคงนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกด้วยคะแนนนำหน้า 6 แต้มแต่แข่งน้อยกว่าอาร์เซนอล 1 เกมซึ่งสถานการณ์ลุ้นแชมป์ยังคงเปิดกว้างนะครับ มาดูกันว่า 5 นัดต่อไปในพรีเมียร์ลีกของหงแดงและปืนใหญ่เป็นอย่างไรกันบ้างใครเจองานหนักกว่ากันนะฮะ 5 นัดต่อไปของลิเวอร์พูล ก่อนเกมลีกนัดต่อไปนะครับลิเวอร์พูลก็มีคิวลงเล่นในศึกคาโรคัพรอบรองชนะเลิศกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ และในศึกเอฟเอคัพกับแอคคาริงตันสแตนลีย์ซึ่งอาจส่งผลต่อสภาพความฟิตของนักเตะได้ วันที่ 14 มกราคม จะออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เกมเยือนสุดหินโดยเจ้าป่ากำลังโชว์ฟอร์มอย่างยอดเยี่ยมนะครับรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนและเป็นทีมเดียวที่เอาชนะลิเวอร์พูลในลีกฤดูกาลนี้ได้ วันที่ 18 มกราคมจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด อีกหนึ่งเกมที่เยือนและเป็นเกมที่ยากในการไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดที่มีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่งแม้2เกมหลังสุดในบ้านจะแพ้กับฟอเรสต์และอาร์เซนอลก็ตาม วันที่ 5 มกราคมเตะที่แอนฟิลด์ลงเล่นกับอิปสวิชเกมนี้หงแดงน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากอิปสวิชเป็นทีมที่ท้ายตารางและกำลังดิ้นรนหนีการตกชั้น วันที่ 1 กุมภาพันธ์ หงแดงจะออกไปเยือนบอร์นมัธนะครับแม้จะเป็นเกมเยือนแต่ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสคว้าชัยแม้ว่าเดอะชอรี่จะเคยเอาชนะทีมใหญ่ๆอย่างแมนซิตี้อาร์เซนอลและสเปอร์ในบ้านมาแล้วก็ตาม และวันที่ 16 กุมภาพันธ์ เล่นในแอนฟิลด์พบกับวูล์ฟแฮมป์ตัน เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นในบ้านที่หงแดงน่าจะเก็บ3แต้มได้ไม่ยากโดยวูล์ฟแฮมป์ตันก็เป็นอีกทีมที่กำลังหนีการตกชั้นนี่คือ5เกมของลิเวอร์พูลนะครับ ก็จะมีเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์เยือนเบรนท์ฟอร์ด เล่นในบ้านอิปสวิชแล้วก็ไปเยือนบอร์นมัธและเกมนัดที่ 5 เล่นในบ้านที่แอนฟิลด์พบกับวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ต่อไปเป็นหน้านัดของไอปืนใหญ่อาร์เซนอลอาร์เซนอลยังคงไล่ล่าลิเวอร์พูลอย่างกระชั้นชิดพวกเขาก็ต้องการชัยชนะอย่างต่อเนื่องเพื่อลดช่องว่างคะแนนเอาไว้ เกมที่1นะครับวันที่ 15 มกราคม ลงเล่นในบ้านตัวเองเอมิเรตส์สเตเดียมเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของท็อตแนมสเปอร์เป็นดาร์บี้แมตช์แห่งกรุงลอนดอนเหนือที่เดือดแน่นอนนะฮะเกมนี้ปืนใหญ่หวังล้างตาหลังจากบุกไปแพ้สเปอร์ 1-0 ในนัดแรกเกมที่ 2 ในวันที่ 18 มกราคมซึ่งจะเล่นในเอมิเรตส์สเตเดียมอีกนัดโดยจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของแอสตันวิลล่าเกมนี้ปืนใหญ่ต้องระวังวิลล่าซึ่งเคยบุกมาชนะถึงเอมิเรตส์สเตเดียมแล้ว 2-0 เมื่อฤดูกาลที่แล้ว เกมที่3นะครับวันที่ 25 มกราคมจะไปเยือนวูล์ฟแฮมป์ตัน ซึ่งเกมเยือนที่ไม่ง่ายเพราะวูล์ฟแฮมป์ตันแม้จะอยู่อันดับท้ายตารางแต่ก็มีทีเด็ด เกมที่ 4 วันที่ 2 กุมภาพันธ์โดยจะลงเล่นในบ้านพบกับแมนซิตี้ซึ่งเป็นซุปเปอร์แมตช์เลยนะฮะโดยปืนใหญ่จะได้เล่นในบ้านซึ่งพวกเขาก็เคยเอาชนะเรือใบสีฟ้ามาแล้วในนัดแรกนัดที่ 5 วันที่ 15 กุมภาพันธ์จะไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เป็นเกมเยือนที่ปืนใหญ่มีโอกาสเก็บ3แต้มได้ชัวร์ๆเพราะเลสเตอร์ซิตี้ยังหาความคงเส้นคงวาไม่ได้นะครับ สรุปนะครับทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลต่างมีโปรแกรมที่หนักหน่วงรออยู่นะฮะโดยเฉพาะเกมที่จะต้องออกไปเยือนของหงแดงจะต้องเจอกับทีมหัวตารางอย่างนอตติงแฮมฟอเรสต์และเบรนท์ฟอร์ดส่วนปืนใหญ่ก็มีเกมใหญ่ๆในบ้านที่จะต้องรับมือกับสเปอร์และแมนซิตี้อย่างไรก็ตามการแข่งขันยังอีกยาวไกลอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งสองทีมต้องรักษาความคงเส้นคงวาและคว้าชัยชนะให้ได้มากที่สุดเพื่อโอกาสในการคว้าแชมป์ พรีเมียร์ลีกอังกฤษในปีนี้นะฮะ ด่วนโรมาโน่คอนเฟิร์มนะครับหงปล่อยปีตาลูก้าหวนซบฟูมิเนเซ่ ล่าสุดนะครับฟาบิซิโอ โรมาโน่นักข่าวฟุตบอลชื่อดังชาวอิตาลีรายงานว่าลิเวอร์พูลนะฮะบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวมาเชโล ปิตาลูก้าในตะวันดาวรุ่งจากบราซิลให้กับต้นสังกัดเก่าอย่างฟูมิเนเซ่แบบไร้ค่าตัวเป็นที่โหลแล้วโดยจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อมือเก่าในวัย 22 ปีตกเป็นข่าวพัวพันกับฟูมิเนเซ่อย่างหนักหลังจากล้มเหลวในการสอดแทรกขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลโดยตลอด 3 ซีซั่นที่ผ่านมาปีตาลูก้าถูกปล่อยไปเล่นด้วยการยืมตัวกับแม็กกิงฟิลด์เซนต์แพทริกและล่าสุดกับเลฟวิงสตันในลีกสกอตแลนด์ขณะเดียวกันล่าสุดโรมาโน่ระบุว่าลิเวอร์พูลก็ตัดสินใจปล่อยปีตาลูก้ากลับไปยังฟูมิเนเซ่แล้วโดยโพสต์ข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าลิเวอร์พูลและฟูมิเนเซ่ลงนามในเอกสารทั้งหมดสำหรับดีลของมาเชโล ปิตาลูก้าเพื่อกลับไปยังบราซิลลิเวอร์พูลได้ใส่เงื่อนไขขายครั้งต่อไป 40% และไม่มีค่าธรรมเนียมในการย้ายทีม สำหรับปีตาลูก้านะครับย้ายจากฟูมิเนเซ่มาร่วมทีมลิเวอร์พูลในเดือนตุลาคมปี 2020 ด้วยค่าตัวแค่ 2 ล้านปอนด์และเป็นนายทวารดาวรุ่งที่รับการยกย่องอย่างมากว่าพาทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีอย่างไรก็ตามนะครับในด่านเลือดซัมบ้าไม่มีโอกาสเฝ้าเสาในสีเสื้อลิเวอร์พูลแม้แต่เกมเดียว โดยในยุคของเจอร์เก้นคล็อปเคยมีชื่อเป็นตัวสำรองเพียง 7 เกมเท่านั้นนะครับ ก็ลาก่อนนะฮะขอให้โชคดีกับเส้นทางการเป็นนักฟุตบอลอาชีพนะจ๊ะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 6 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ